ผู้อำนวยการกองบริการจัดการกากอุตสาหกรรมกรมโรงงานอุตสาหกรรม ลงพื้นที่ขุดสำรวจสารปนเปื้อนในบ่อสารพิษหมู่ที่ 4 ตำบลดีลัง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีครับ นายพฤกษ์ศิโรรัตนเศรษฐ์ผู้อำนวยการกองบริการจัดการกากอุตสาหกรรมกรมโรงงานอุตสาหกรรม พร้อมด้วยนายสมศักดิ์สง่าแม่นายกเทศมนตรีตำบลดีลัง ลงพื้นที่บริเวณที่มีการร้องเรียนว่ามีการลักลอบทิ้งกากสารพิษเป็นสารเหลว ในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลดีลัง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีอีกครั้ง เพื่อทำการขุดสำรวจค้นหาหลักฐานสารปนเปื้อนด้วยรถแบ็คโฮและทำคันกั้นเพื่อป้องกันไม่ให้สารพิษปนเปื้อนไหลขยายวงกว้างไปที่อื่น ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนะครับมีนายสุเทพขวัญตาอายุ 45 ปี อยู่บ้านเลขที่ 34/4 หมู่ที่ 11 ตำบลโคกสลุง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีเป็นผู้ครอบครอง นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังสืบทราบว่ามีขยะสารพิษเพิ่มอีก1จุดที่บริเวณบ้านของนางจำเนียนขวัญตาอายุ 71 ปี อยู่บ้านเลขที่ 207/1 หมู่ที่ 5 ตำบลพัฒนานิคม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ซึ่งมีเนื้อที่ 800 ตารางเมตร โดยเจ้าของนะครับได้ทำการนำหินคลุกมากลบไว้เพื่อพรางสายตา ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการอายัดพื้นที่ไว้ตรวจสอบแล้ว และรอทำการสอบสวนขยายผลต่อไปครับ